สวัสดีครับ วันนี้ร้าน บี บี and Camping ก็มีปืนสั้นมาแนะนำอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นปืนสั้นแบงค์กัน ทำแบบ Sig Sauer พี สองห้าศูนย์ นะครับ ตัวกล่องก็จะเป็นอย่างนี้เลย มีโลโก้ SIG ด้วยนะครับ นี่ เปิดกล่องออกมาข้างในบุฟองน้ำอย่างดีนะครับ ก็จะมีตัวปืน แล้วก็แมกกาซีน แมกกาซีนให้มาสองตัวนะครับ ตัวปืนฝั่งซ้าย ก็จะมีพิมพ์คำว่า Sig Sauer ตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้เป็นคันสำหรับถอดสไลด์ทำความสะอาดนะครับ อันนี้เป็นคันค้างสไลด์ คันปลดล็อกสไลด์นะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มปลดแมกกาซีน นี่ กล้องไม่โฟกัส นี่นะครับ แม็กปุ่มปลดแมกกาซีนสามเหลี่ยม ตรงนี้เป็นลาย checker สากมากนะครับ คือถนัดมือมันสากมันติดมือนะฮะ มีโลโก้ Sig Sauer ตรงนี้ด้วยนะครับ ศูนย์ปืนก็ศูนย์หลังแต้มจุดขาวนะครับ ศูนย์หน้าเป็นจุดแดงนี่ตรงตุ่มข้างในนี้เป็นสีแดงเห็นไหมครับ เป็นการบอกสถานะว่าปืนของเราขึ้นลำพร้อมยิงนะครับ ปืนขึ้นนกอยู่นะครับ ถ้าเหนี่ยวไกเหนี่ยวไกสีแดงจะหายไปนะครับ แต่ถ้าเราขึ้นลำนี่จะมีสีแดงเป็นสัญญาณเตือนนะครับ ว่าขึ้นนกอยู่ขึ้นลำอยู่นะครับ ฝั่งขวาก็จะเรียบๆนะครับ ตรงนี้พิมพ์คำว่า แคล เก้า มม พี เอ เค ตรงนี้เป็นตรงลำกล้องเป็น serial number ประจำปืนนะครับ ฝั่งขวาก็มีคันปลดสไลด์คันค้างสไลด์นะครับ มีทั้งสองข้างเลย นี่ ตรงด้านนี้ก็มีโลโก้ SIG เหมือนกันนะครับใต้รางด้านหน้าตรงด้านหน้าจะมีร่องสำหรับติดไฟฉายเลเซอร์นะครับ ตรงโค้งด้านหน้า แมกกาซีนบรรจุกระสุนได้ สิบสี่ นัดนะครับ วิธีบรรจุกระสุนก็เหมือนอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปในครั้งก่อนๆนะครับ ให้เอาก้นกระสุนมาวางไว้ตรงนี้ ตรงที่มันกว้างๆนะครับ ใช้นิ้วโป้งกดลงไปแล้วก็ดันเข้าไปแบบนี้ กระสุนบรรจุได้ สิบสี่ นัดนะครับ ก็เป็นก็จะเป็น สิบสี่บวกหนึ่งในรังเพลิงนะครับ บวกหนึ่งยังไงอ่าสมมุติเราใส่เต็มแล้ว สิบสี่ นะครับ ใส่ แมกกาซีนเข้ามาในตัวปืน ดึงสไลด์ถอยหลังบรรจุกระสุน ปลดแมกกาซีนออกในนี้ ในรังเพลิงมีหนึ่งนะครับ อ่าอีกอย่างหนึ่ง อ่า ของเขาทำแบบ ให้มองจากด้านข้างรู้ว่ามีกระสุนด้วยนะครับ คือเขาจะเจาะ เจาะช่องตรงนี้ให้ให้มองเห็นปลอกปลอกกระสุนปืนนะฮะ เวลาเราขึ้นลำ บางทีเราดูจากภายนอกไม่รู้ นะครับ ต้องมาเสียเวลาดึงสไลด์ถอยหลังเพื่อเช็ค นะครับบางทีบางสถานการณ์ไม่ไม่อำนวยนะฮะ เขาก็เลยทำแบบนี้เพื่อให้พลิกขึ้นมาแล้วมองเห็นเลยว่าเออปืนมีกระสุนในรังเพลิงนะประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่สไลด์เข้าไม่สุดนะครับ อันนี้เขาตั้งใจทำให้มัน มองเห็นว่ามีปลอกกระสุนทองเหลืองอยู่นะฮะ ปลดแมกกาซีนมาแล้วสมมุติในนี้มีสิบสี่อยู่ในลำกล้องหนึ่งนะ ขึ้นลำแล้วในแม็กจะเหลือสิบสามเราก็ใส่เข้าไปในอีกหนึ่ง นี่ เป็นสิบสี่บวกหนึ่งในรังเพลิงนะครับ ถ้าจะยิงเราขึ้นลำมีเช็คมีกระสุนอยู่แล้วก็เหนี่ยวไกได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่ยิงเราก็เคลียร์เคลียร์โดยการปลดแมกกาซีนออกก่อน นะครับดึงสไลด์ถอยหลังให้ขอดึงปลอกเกี่ยวกระสุนออกไป นี่ ดึงอีก สองสาม ครั้ง ในระหว่างดึงเราก็มอง ในลำกล้อง ไม่มีกระสุนแน่ มองตรงขอหลังปลอกไม่ได้เกี่ยวกระสุนไว้ ปล่อยสไลด์ไปด้านหน้า หันปืนไปในทิศทางที่ปลอดภัยเหนี่ยวไก นี่ เวลาเหนี่ยวไกตุ่มสีแดงจะหายไปนะครับ SIG P สองห้าศูนย์ จะ เหมือนกัน กับสามสองศูนย์ยอดนิยม นะครับจะคล้ายกันมากมีส่วนที่แตกต่างกันแค่ส่วนเดียวคือตรง checker checker ด้านหน้าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดู ตัวนี้จะเป็น สามสองศูนย์นะครับ ทุกอย่างก็จะเหมือนกัน นะครับ ต่างกันตรง checker ด้านหน้าลายกันลื่นเนี่ยนะครับ สองห้าศูนย์ไม่มี ที่เหลือก็เหมือนกันหมดเลย นะฮะ ฝั่งขวาก็ เหมือนกัน ปุ่มปลดสไลด์ ปุ่มปลดแมกกาซีน คันถอดปืนก็เหมือนกัน ต่างกันตรงแค่ checker ด้านหน้า สไลด์แค่นั้นเอง นะครับสามสองศูนย์ก็มี SIG P สามสองศูนย์ แต่ตัวนี้สองห้าศูนย์ก็มี SIG Sauer เฉยๆนะครับ ต่างกันแค่นี้ ระบบข้างในก็เหมือนกันนะครับ เวลายิงเสร็จแล้วมันจะมีคราบเขม่าเราก็ต้องถอดปืนปืนออโต้ทุกทุกชนิดนะครับก็ต้องถอดทำความ ทำความสะอาดนะฮะ สำหรับวิธีถอดปืนรุ่นนี้ อันดับแรก ขึ้นลำ นะฮะ บิดบูทตัวนี้ลง นะครับ แล้วก็ใช้ นิ้วดันขึ้น เนี่ยดึงออกมาดึงบูทตัวนี้ออกมานะครับ ดึงสไลด์ถอยหลังยกสไลด์ขึ้นผ่อนแรงไปด้านหน้า แค่นี้เองนะครับเอาไกลอด ออกมา ก็จะเป็นในส่วนของโครงปืนเราก็เอา น้ำยาโซแนกนะครับฉีดให้ทั่วเลยฉีดล้างนะครับโซแนกนี่เป็นน้ำมันล้าง ล้างเสร็จแล้วเราก็เอาแปรงสีฟันเก่าๆปัด คราบเขม่า ปัดตรงรังเพลิงนะครับปัดออกให้หมด นะ ปัดเช็ด เสร็จแล้วเราก็เช็ด น้ำมันล้างออกนะครับ มาใส่น้ำมันข้นตัวนี้ต่อนะครับ มันจะเป็น น้ำสีข้นๆอย่างนี้นะครับไว้สำหรับหล่อลื่น นะฮะ ปืนใหม่นี่ผม ก็ ยังไม่ได้ฉีดนะครับเพราะว่ามันสะอาด <laughs> มันยังสะอาดอยู่ไม่ได้มีเขม่าอันนี้ผมทำให้ดูคร่าวๆนะครับ สไลด์ก็เหมือนกันใช้โซแนก ฉีด ให้ทั่วแล้วก็ใช้แปรงปัดให้ทั่วนะครับ แล้วก็ใช้น้ำผ้าเช็ดก็ใช้น้ำมันข้นหยอดเหมือนเดิมเหมือนกันนะฮะ หยอด ตรงสปริงไกลอดแล้วก็หยอดบ้าง หยอดประมาณนี้ เดี๋ยวก็ เวลามัน เสียมัน อันนี้มันก็น้ำมันก็จะไหลเข้าไปเองนะครับ เวลาใส่กลับแล้วก็ ใส่ ตัวนี้เข้าไป นะครับใส่ไกลอดเข้าไป แล้วก็ ใส่ เดี๋ยวผมถอด สามสองศูนย์ให้ดู เลยดีกว่านะครับดูข้างใน บิดตรงนี้ลงเหมือนกันวิธีถอดก็เหมือนกันทุกอย่างนะครับกับสามสองศูนย์ ดึงสไลด์ถอยหลังยก สไลด์ผ่อนแรงไปด้านหน้า นี่ สปริงไกลอดก็เหมือนกัน นี่นะครับของสามสองศูนย์กับ สองห้าศูนย์ไม่ต่างกันเลย นะครับ ตัวโครง ก็แบบเดียวกัน กลไกข้างในนะฮะ เหมือนกันเลย สไลด์ใส่สลับกันเลยก็ได้นะผมคิดว่า เดี๋ยวจะลองใส่ดู นี่ อืมสลับกันได้เลยครับ สไลด์ต่างกันแค่สไลด์เองนะ ทุกอย่างก็เหมือนกัน นี่นะครับ ต่างกันตรงแค่ checker อ่าและรุ่นนี้ก็บรรจุใช้ในกองทัพ สหรัฐนะครับรุ่น พี สามสองศูนย์ อ่าเป็นสวัสดิการของข้าราชการตำรวจไทยของเราด้วยนะครับ วิธีประกอบก็ ใส่สปริง guide rod นะครับใส่ไปแล้วก็ สไลด์ ใส่เข้าไป ทีนี้เวลาใส่ บูทตัวนี้นะครับ มันจะมีเขี้ยว เขี้ยวตรงนี้แหลมๆนะ ให้เราเอาเขี้ยวตรงแหลมๆนี้เสียบ เสียบเข้าไปตรงช่องว่างตรงนี้ ตรงนี้จะมีช่องว่างนะครับ กล้องก็ไม่โฟกัส <laughs> นี่มันจะมีช่องตรงนี้อยู่เราก็เอาตรงแหลมนี่แหละเสียบเข้าไป เสียบแล้วบิดนะครับ นี่บิด หมุนสักหนึ่งรอบนี่ก็เข้าแล้ว ง่ายมากวิธีถอดประกอบปืนรุ่นนี้นะครับ พี สองห้าศูนย์ ถ้าสนใจ ที่ร้านก็มีจำหน่ายอยู่นะครับมีจำหน่ายทั้งสองรุ่นเลยทั้งสามสองศูนย์ แล้วก็สองห้าศูนย์นะครับ ราคาก็จะแตกต่างกัน นิดหน่อยไม่มาก ต่างกันประมาณห้าร้อย นี่ อืม ผมน่าจะสลับโครงแต่ก็ไม่เป็นไร นะครับ ไม่ได้สิเพราะว่ามันมี โลโก้สามสองศูนย์อยู่เดี๋ยว มันเหมือนกันจนแยก ไม่ออกประมาณนี้นะครับ ถ้าต้องดูดีๆแต่ละปืนมันจะมี serial serial number นะครับ ในกล่องก็จะเป็น มี serial number นะครับตัว ตัวปืนแล้วก็กล่องจะต้องตรงกันนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ ทั้ง ไลน์ไว้ นะครับในในคลิป ถ้าสนใจก็ ทักข้อความเข้ามาสอบถามได้นะฮะ หรือจะโทรเข้ามาคุยก็ได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หก ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ ห้า นะครับ add ไลน์ก็ add เบอร์นี้ได้เลย ทักเข้ามาสอบถามกันได้ครับเดี๋ยวเราไป test ทั้งสองตัวเลยนะครับ ไป นี้ทดสอบแบงค์กัน SIG P สองห้าศูนย์นะครับ จะยิงทดสอบให้ดูห้านัด ยังดังมาก ครับผมทดสอบ SIG P สามสองศูนย์แบงค์กันนะครับ ห้านัด